สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้พิมพามาที่วัดสว่างอารมณ์ค่ะ อยู่ที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะคะ พอเข้ามาในวัดนะคะ ทางซ้ายมือนะคะจะเป็นศาลาไหว้พระแบบนี้เลยค่ะ มีพระนอนนะทุกคน แล้วก็มีพระปางประจำวันเกิดต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีเจดีย์นักษัตริย์อยู่ทางท้ายๆเลยนะ เข้าไปกราบไหว้ได้นะคะ เข้ามาด้านในนะคะทุกคน ทางขวามือเราจะเจอกับเจดีย์นะคะ เป็นเจดีย์องค์สีดำเลยค่ะทุกคน ส่วนด้านในนะคะจะเป็นหอไหว้ พระสิงห์นะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันค่ะ ไหว้พระเสร็จแล้วเราเดินย้อนกลับมาทางเจดีย์นะคะ เราเข้าไปทางหลังโบสถ์ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้จะเป็นภาพวาดเรื่องราวต่างๆนะคะ ใครสนใจเข้ามาดูได้เลยนะคะ ที่นี่เขาเปิดตลอดค่ะ ที่นี่นะคะเขาจะมีโรงยันต์ล้านนาอยู่ด้วยนะทุกคน แต่วันที่พิมพ์ไปอ่ะเขาปิดนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาเปิดเมื่อไหร่เราจะไปกันอีกทีนึงแน่นอนค่ะ และจะถ่ายมาให้ดูใหม่นะคะ ครั้งต่อไปเราจะไปที่ไหนฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ